สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปวิดีโอสอนการใช้งานสำหรับเจ้าหน้าที่โรงเรียน ในการสร้าง Account ให้กับข้าราชการครูในโรงเรียนของท่าน ขอให้ท่านเข้าสู่ระบบการจัดการสิทธิผู้ใช้งาน จากนั้นเลือกเมนูจัดการผู้ใช้งานค่ะ จากนั้นให้ท่านกดปุ่มที่อยู่มุมขวาด้านบน ที่เขียนว่าเพิ่มผู้ใช้งาน เพื่อสร้าง Account ให้กับข้าราชการครูในโรงเรียนของเราค่ะ จากนั้นให้ท่านตรวจสอบกลุ่มผู้ใช้งาน ตรงนี้เลือกเป็นครูนะคะ ถัดมาค่ะ ในกล่องของข้อมูลบุคลากร ให้ท่านกดปุ่มเลือก เพื่อเลือกรายชื่อข้าราชการครูที่สังกัดอยู่ในโรงเรียนของท่านสำหรับสร้าง Account ในการใช้งาน โดยท่านสามารถเลือกรายการข้าราชการครูที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอหรือท่านสามารถค้นหาชื่อหรือนามสกุลของข้าราชการครูที่ท่านสนใจหรือต้องการระบุสำหรับสร้าง Account เมื่อท่านได้รายชื่อดังกล่าวมาแล้ว ให้ท่านกดปุ่มเลือกสำหรับเลือกรายชื่อข้าราชการครูท่านนั้นในการสร้าง Account ตัวระบบจะดูดข้อมูลข้าราชการครูเบื้องต้น คือชื่อและนามสกุล มาแสดงผลบนหน้าจอ เพื่อรอให้ท่านกรอกชื่อผู้ใช้งาน ชื่อผู้ใช้งานในที่นี้หมายถึง username สำหรับให้ข้าราชการครูนำ username ดังกล่าวนำไปล็อกอินในหน้าระบบ โดยชื่อผู้ใช้งานขอให้ท่านตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้าราชการครูชื่อปัทมาภรณ์ ให้ท่านตั้งชื่อภาษาอังกฤษว่า ปัทมาภรณ์ จากนั้นให้ท่านกรอกอีเมล สำหรับสถานะผู้ใช้งาน เมื่อท่านสร้าง Account ให้กับข้าราชการครูขอให้ท่านเลือกสถานะใช้งาน ในที่นี้หมายความว่า ข้าราชการครูท่านนั้นสามารถนำ username มาล็อกอินผ่านระบบได้ กรณีถ้าท่านเลือกไม่ใช้งาน หมายถึงว่าข้าราชการครูรายดังกล่าวนี้ จะไม่สามารถใช้ Account หรือ Username ที่ท่านสร้างนี้ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบได้ ใช้ในกรณีที่ข้าราชการครูท่านดังกล่าว ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนของท่าน ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่เสียชีวิต กรณีที่ครูลาออก กรณีที่ครูเกษียณอายุ กรณีที่คุณครูโอนย้ายไปยังโรงเรียนใหม่ จากนั้นให้ท่านกดปุ่มบันทึกเพื่อบันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบ และเป็นการสร้าง Account ให้กับข้าราชการครูค่ะ